มวยสายถนัดใส่มักเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายแต่เขาไปท้าจะแตกยังหัวหมกม่วงนะคือว่ายับเขามาหาหมูในสนามนี่เวลาที่ขอหนึ่งสองหนึ่งสองมันบ่ได้เข้าใจบอลเล่นกินกินกินเนี่ยคือยังหมาหางกินเนี่ย แลกกันแลกมันนี่เบิ่งในไอ้ไพ่แล้วเหลือยังเล่นคือคนเจ็บมันก็เล่นสบายสบายเนาะไอ้แต่ส่งสองหนึ่งมันก็หมูก็ได้ยิงหมูก็ได้เล่นอันนี้เป็นหลีในห้องบักม่วงห้องบักขามพุ่นเป็นบ้า
อยู่เพิ่นเล่นริมเส้นนะ
ปัจจัยอยู่ไอ้ริมเสียนมันกลายเป็นริมริมริมบึงเป็นริมเจ้าของริม
แม่นแม่นผมเปิดนี่ไปเล่น
เป็นริม
เส้นมันมีบึงเด้ ตรงยาก
กับหมูก็อยู่ในสนามก็อยู่ไอ้ที่ไหนเอาเป็นผู้ใหญ่
เอาได้ไอ้ความคิดเห็นคือการเปิดบอก
เราไปทำตามหน้าที่ริมเส้น
ริมเส้น
กูเข้าไปข้างในกูเลยกูมาข้างนอก
เข้าไปข้างในกับกับว่าบริมเส้น
เออจะเป็นประทับตำแหน่งเจ้าของอีก
ผมหมายกองหนา
กองหนา
เจ้าต้องรับบอลจากเราบ่ล่ะ
รับเป้ารับเป้า
เอาพอเราไปอยู่สั่นปุ๊บเราไปอยู่บังมันบังเขาล่ะเราตัวน้อยๆไหมเหมือนเรากำลังจะไปต่อสู้กับกระทิงเราเป็นหมาปอมๆไหมเข้าใจป่ะการปะทะมันร้อยแปดสิบเมตรก็ร้อยหกสิบห้า
บ้านนั่นน่ะเนาะ
มันบังปุ๊บผมก็สิไปซ่อนก็ได้มันกลายเป็นปะทะปุ๊บ
มันบ่ได้เนาะเข้าไปบ่ได้เลยมันมันตีมันตีแย่งหน้าที่เราริมเส้นตัวกองหน้า
ตำแหน่งริมเส้นมึงจะให้กูเข้ามาข้างใน
เข้าใจอยู่แต่ว่าพอเจ้าไปอยู่มองหันปุ๊บมันริมโพดไอ้มันริม
เพราะตกกองอยู่ข้างหน้าถึงแล้วไอ้เห็นตกกองไรเจออยู่
เออ เนี่ย
กองหน้าเด้อบ่ครับ
มึงมาเลยมึงอยากด่ากูมึงอยากขึ้นกูเสียมาเลยเรื่องต่อยมวยเสียเนี่ยมึงจะด่ากูขึ้นเสีย
อ๋อมันมาอีกนิดนึงมันก็ออกห่างสนามไปเป็นกองเชียร์แล้วไงเดี๋ยวบอกใหญ่เขามาอีกนิดนึงนะครับ
คือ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 เราหน้าที่สอนมวยนี่คือเราสอนตัว
ครับ
แต่บอลนี่ตัวต้องสอนเรา
ของพ่อครับเพราะว่าเรา มันมันเป็นคนละทักษะกัน คือผมเนี่ยกองหน้ามาตั้งแต่อายุสิบแปด
มึงกำลังสอนกู
ได้ได้แค่เอาซื้อเขาเมืองท่องเพราะว่ายังให้ลูกเมียได้กินอิ่มในช่วงนั้น
ที่จริงอะเขาไม่รอดนี่ตัวผ้าไปอยู่
เพราะเด็กผมเดียวผมครับน่าจะเป็นพ่อใหญ่เจริญศักดิ์ภักดีผู้ใดวะ
ครับมึงบอกฉันซื้อ
มาแล้วมาเลย
น้องหนิงกับน้องตังเมนะครับกำลังเดินไปหาลุงลุงหลัง
ผมว่าเกมเขาเป็นร่องแห้งเลยเขาต้องแก้เกมเราดิครับผมว่า
โอเค
แก้เกมได้แล้วดิ
เกมสูงไม่ได้เลย
แมนสู่เขาบ่ได้เลยเนี่ยต้องแก้เลยครับ แก้แก้ด่วนเลยไอ้
แก้เขาต้องแก้เกมเลย
จับจับจับ
มาอีกแล้ว โอ้โอ้ โอ้
แกเรียบร้อยนะเกม
แก้แก้แล้วแก้เกมแล้ว
แก้แล้วแก้แล้วโอเค พี่แสน พี่แสนพี่บัวลงไปวอร์มแล้วนะครับจะให้ลงหรือเปล่า
ลงเหมือนเดิมนะ
ให้ลงเลยนะครับ
นี่ครึ่งสองนะครับแต่ยังไม่ให้ลงครึ่งแรกไม่ได้ลงครึ่งนี้ก็จะไม่ให้ลงนะ
ยังไม่ได้ลงนะ
นะครับ ที่ มีชื่อเสียงนะครับจริงๆแล้วดูในทีวีตอนชกเนี่ยตัวท่านจะหนาตึ๊บตัวใหญ่
เคาน์เตอร์เลยไม่ได้ลงแล้ว
ตัวจริงๆเป็นๆวันนี้เนี่ย
ไม่ยัง
ไม่ใหญ่
นี่คือเป็น ตีปากโจเลย ตีมันสื่อสื่อหัว หัวแข็ง นิ้วหัก นิ้วหักเรียบร้อย เรียบร้อย เหมือนงานบุญกฐินนะที่บอกเทศบาล โอ้ เกิดมาเป็นคนจริงจังบ่ได้เกิดมาเป็นคนหูใจอีหยังหลายเขาเกิดมาเป็นพ่อได้หายบ่ได้เว้าอธิบายอีหยังอีหยังไอ้เกิดมาเสียคุณบอกพอได้แต่รอได้แต่ว่าสุดท้ายสุดท้ายก็เพียงว่า จริงจังบ่
อยากให้นางเป็นเมีย แต่สุดท้ายก็เสีย ให้เขา ไป จากสิเฮ็ดจังใด จากสิได้นางคืนแต่ตัวอ้ายก็ฝืน ยิ่งปวดหัวใจ โอ้ ไอ้ก็อยากสิเป็นเศรษฐีแต่ว่าฐานะที่มีเป็นแค่เศษไง แต่แม้ไอ้ไปเกิดอยู่ดูไบก็อยากจะเป็นเจ้าชายมีเงินพันล้านแต่สมือนี้ไอ้ก็ภูมิใจเกิดชาติไทยภาคอีสานคนสุรินทร์หน้าตาบ้านบ้าน ความเป็นมา ไอ้เห็นทุก จากสิเฮ็ดจังใด จากสิได้นะ คืน ตัวอ้าย ยิ่งปวดหัวใจ ยิ่งปวดหัวใจ อ้ายเฮ็ดทุกทิศทาง แต่สุดท้ายก็เสีย จากสิเฮ็ดจั่งใด จากสิได้หยังคืน ยิ่งกอดอ้ายยิ่งเพ้อ ยิ่งปวดหัวใจ ยิ่งปวดหัวใจ